อืม อืม ใส่ตรงที่คิดว่าน่าจะกระตุก ไม่กระตุก
นั่นน่ะสิ
ยังไม่กระตุก อ้อ
มาตาลาดา มาตามาตา
อืม ไข่ดาว อืม
ตำรวจเขาจะวอหากันป่าว่าแบบเฮ้ยตรงนี้มี ซี แปด อยู่คันหนึ่ง กำลังจก
<chuckles> ไม่ มันต้องมาตามเคสดิ <chuckles> มาตามเคสขึ้นดิ
เคสขึ้นไหมวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม รถเงาวับ มันจะมีคนหิวข้าวหรือเปล่านะ
เอ้ ย รถยังไม่ได้ซ่อมด้วยกู
อะ โอ้โฮ หันไปทีดำอื้อลือมาเลย <chuckles> ทำไมตำรวจชอบมาเวลาน้ำมันจะหมด รถจะพัง
ใช่ใช่ใช่นั่นน่ะสิ
จะเล่นหรือจะมอบ
เล่นก็ได้มันเบื่อ แตกละหนึ่งยาง
ฮะ
แตกละหนึ่งยาง วู้ฮู้
โอ้ยถึงว่ะ ถึงก็จอดดูเลยกูอะ ตำรวจมาได้ปะไม่ได้
ไม่ได้
ว้าย เฮ้ยนี่ขนาดรถไอ้นี่นะเนี่ย
ยางแตกละเส้นหนึ่ง
ไม่ใช่ไอ้มันค่ารถมันไม่เต็มใช่ปะล่ะ
ใช่ครึ่งหนึ่ง
โอ้ สุดยอดครับผมช็อตนี้ต้องมา ถึงก็จอดกลางทางดูเลย
ตำรวจอะแรงแรงส่งการข้ามอะมาไม่ทัน
อืม
จังหวะเมื่อกี้เนี่ย
มองก๊อกแก๊ก
อุ้ยมีเหรียญแดงด้วยนะเมื่อกี้เนี่ยสายไฟสามเส้น
โหโอ้โห นึกว่าเส้นหนึ่งถึงเล่นกับเขา โอ้โห
<laughs> สายไฟสามเส้นเหรียญแดงเหรียญหนึ่ง
อืม วูดดี้
ปกติแล้วนะไม่มีกระตุกแล้วนะไม่มีโหลดไม่มีอะไรละ เท่าที่ดูอยู่ตอนนี้
ใช่ไม่มีที่ดูก็ไม่มีกระตุกจนจังหวะเหินจังหวะอะไรก็ไม่มีกระตุกนะเมื่อกี้
อืมปกติละ หนูว่าปกติละ
อืม โอ้ย
อุ๊ย โอ้โหแตก
ขายแต่ไฟได้แล้วร้อยเส้น
จบไฟแตกเลย
ไม่อยากให้ไปเบลล่างมันจะตก เออ เฮ้ยเราขายสไฟ หึ
จำได้ไหมในวันที่รักของเราฉันหอมหวาน นึกถึงเขาที่เคย ทำ
มีสายไฟกับเอ้ยมีปูนกับเหรียญแดงด้วยไหมคะ
ทำไมวะน่ะมาขับชนชนตู้ไฟกูทำไมวะ
ปูนกับเหรียญแดงมั้งไม่มีเลย ไอ้ไนท์เขาทำปูนส่งใครวะ แก๊งที่บังเหรอ
เขาจะทำตุนไว้ก่อน
แล้วก็ขายทีเดียวเหรอไม่ค่อยเห็นเขาโพสต์ขายเลยวะ
ใช่ละ
ชื่ออะไรอ่ะน้องแมเขายังใช้น้องแมนเมืองอยู่ปะ
ไม่รู้ เขาใช้ชื่ออื่นละมั้งหรือไม่งั้นก็ทำให้แก๊งพี่บังหรือเปล่า
เหรอ อืม
ปรอกปรอกชิง เมลอน
อะไร ตอกตรอกชิงคืออะไร
ไอ้นี่ไงกด skill check
กดว่าอะไรนะ
ปรอกปรอกชิง
ตรอกตรอกชิง
ใช่
โอ้ยอืมพอดีเต็มตัวพอดีเลยตรอกตรอกชิง
อื
โอ้โฮ
ม
โอ้โฮ
โคตรดังอะ
อืมโอ้โห
โอ้โฮ
ไอ้เหี้ย
โอ้โฮ
มึงนอนอยู่ข้างกูแน่ๆกูรู้สึกได้
โอ้โฮ
โอ้โห
อยู่ใน <chuckles> นอนอยู่ในหมอนโดเปล่าเนี่ย <chuckles>
กูรู้สึกได้ว่ามึงต้องอยู่ข้างๆกู
<laughs> คือดังมากรอบเนี้ยคือดังจริง
กูรู้สึกแบบนั้นเลยเมื่อกี้
<chuckles>
อันนี้เหมือนมันคุยแทนโดเลยนะ
กูรู้สึกแบบนั้นเลยเมื่อกี้
<chuckles>
มันมาคุยโทรศัพท์แทนโดเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
ว่ามึงต้องอยู่แน่ๆจริง
เออ
มึงอยู่ข้างกูมึงพูดมา
<chuckles>
ไอ้เหี้ยกูนึกว่ามึงคุยแทนกูเมื่อกี้
หนึ่งร้อยตัว เอ้า ว่าแล้ว ฮึบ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 เออ เดี๋ยวหาไป
อืมอยู่ไหนวะไอ้สัตว์ เอาโทรศัพท์กูไปเลยก็ได้ไอ้เหี้ย
<laughs>
<laughs> ถ้ามึงจะคุยดังขนาดนี้ไง
อืม
ถ้าจะดังขนาดนี้
<chuckles> ตกใจเลยอะ ดังกว่าทุกรอบที่ผ่านมา <chuckles>
<chuckles>
อะมาแล้วเหรอใช่เปล่า ฮึบ โอ๊ย โอ๊ยขึ้นไม่ได้เอ้าทำไมกระโดดขึ้นไม่ได้เออติด ฮึบโอ๊ยโอ้โหมาแล้ววะเนี่ย โอ้โหไม่ใช่ไม่น่าใช่เหลืองหมดเลย อ๋ออ๋อใช่ค่ะใช่ <clears throat> หนึ่งหกสามค่ะ โอ้โหหนึ่งสองสามสี่
ค่ะขออนุญาตเอาขาขึ้นมานะเมื่อยซะแล้ว
ขอบคุณค่ะ โอ้ได้มาแล
นั่งแบบฟรีสไตล์
้ว ใช้ไฟหมดแล้ว อุ้ยเหลืออีกสิบเองเหรอ
อือ เมื่อคืนก็ไปนอนตอนไหนสี่ทุ่ม
ใช่
เนี่ยเริ่มละ
คืนก็หายไปเวลานี้เนอะ
เออ
แต่แต่ว่า ยังนอนไม่ได้ ยังไม่ทำปก
ปก
ปกคลิป
เอ่อปก
ปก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 
ปรกปรกปรกปกปก มันไปอย่างนั้นได้ยังไง
อืม
ฮึบ ขายข้าวโอ้พูดถึงข้าวเราก็เป็นข้าวนะข้าวยกใหญ่ ปึ๊บ ปึ๊บ
ชนเลยเหรอ
เล่น
สายไฟสามเส้นเหรียญแดงสองเหรียญเมื่อกี้นี้ตำรวจไล่ พี่เมย์
ครับ
เมื่อกี้โดนสามเส้นสายไฟ
ฮะ โดนไล่อะนะ
โดนไล่ ใช่
อ้าว เป็นไง แล้วเป็นไง แล้วเป็นไง
รอดมาแล้วนี่กำลังจกใหม่แล้ว
ป๊าด เหรียญนะ
เหรียญสองเหรียญ
อื้อฮือ ได้ โอ้โฮ ได้กี่เส้นแล้ว เอ๊ย กี่เหรียญแล้วน่ะ คนหาเหรียญแดงกันพรึบเลย
ไม่มีเหรียญหรอกไม่มีให้ไม่มีขายเหรียญแดงขายให้หมดแล้วไง
ก็จบอยู่นี่
ก็จกอยู่มันก็ไม่ได้ขึ้นทุกอันไง
เออ คุณหาอะไรที่ ที่ไหน
ประกันโอ้โหพิมพ์อะไรยาวขนาดนั้นนะประกันบอกว่าประกัน
<chuckles>
เกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่ใช่แบบประกันอย่างเดียวประกัน
เดือน ประกันก็บอกว่าประกันไง เอ้ย
อือหือลากเขาให้เลย